โรคไตกินไข่ได้วันละกี่ฟอง หลายคนก็คงสงสัยกันรวมถึงตัวเราด้วยตอนที่ตรวจเจอโรคไต แต่ตอนนี้เราเข้าใจเรื่องการคุมอาหารมากขึ้น เพราะเรามีคู่มือกินอย่างไรให้ไตฟื้นเล่มนี้ โรคไตกินไข่ได้กี่ฟองต่อวัน ก่อนอื่นเราต้องมารู้น้ำหนักตัวที่เหมาะสมของเราก่อน หลังจากนั้นก็ไปคูณสัดส่วนโปรตีนตามระยะไตของตัวเอง ในคู่มือก็จะมีบอกสัดส่วนการทานอาหารต่อวัน น้ำหนักตัวที่เหมาะสมตกอยู่ที่ช่องไหนก็ดูตามนั้นได้เลย ในตารางจะคูณสัดส่วนโปรตีนอยู่ที่ 0.6 โรคไตระยะ 3-5 ส่วนโรคไตระยะ 1-2 หรือว่าฟอกไตแล้วก็จะสามารถคูณสัดส่วนโปรตีนได้มากกว่านี้ ค่า BUN สูงก็ส่งผลให้เกิดอาการบวม ส่วนถ้าเกิดว่าคุมมากไปกินโปรตีนไม่พอก็ทำให้ค่า BUN ต่ำ ทำให้ขาดสารอาหารไตก็แย่ได้เหมือนกันนะ ผักผลไม้เขาก็มีแยกให้เลยนะ อันไหนโพแทสเซียมต่ำ อันไหนโพแทสเซียมสูง น้ำมันเครื่องปรุงรสมีบอกให้ครบ เมนูอาหารเป็นร้อยเมนู มีบอกวัตถุดิบขั้นตอนการทำและข้อมูลโภชนาการ ขนมของว่างเครื่องดื่มก็มีให้ด้วย รวมถึงข้อมูลสำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตควรรู้ในการคุมอาหาร คู่มือกินอย่างไรให้ไตฟื้นคือรับจบ และสามารถปรึกษากับทางผู้เชี่ยวชาญได้ตลอด
พิมพ์สนใจในคอมเมนต์เพื่อรับราคาโปรโมชั่นพิเศษได้เลยค่ะ